รายการต่อไปนี้ เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงได้จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
เมืองที่ได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์สำหรับคนที่ชอบปั่นจักรยาน 5 อันดับแรกของโลกจะมีเมืองไหนกันบ้าง ไปชมครับ จากข้อมูลของ Koya Bicycle Cities Index ที่ได้ทำการจัดอันดับเมืองจักรยานโลก โดยประเมินจากจำนวนคนที่ปั่นจักรยานในแต่ละเมือง และโดยเฉพาะการออกแบบเมืองและสภาพแวดล้อม ให้เอื้อกับการปั่นรถจักรยานที่สะดวกและปลอดภัย เริ่มจากอันดับ 5 ของโลก คือเมืองอัมสเตอร์ดัมเมืองหลวงของประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งมีประชากรอยู่ประมาณกว่า 854,000 คน ซึ่งมีประชาชนในเมืองนี้จำนวน 32% ที่ใช้รถจักรยานเป็นประจำและมีสัดส่วนการเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ 1,019 ครั้งต่อจำนวนนักปั่นจักรยาน 100,000 คนครับ อันดับ 4 กรุงโคเปนเฮเกนเมืองหลวงของประเทศเดนมาร์กซึ่งมีประชากรอยู่ประมาณ 777,000 กว่าคน ในจำนวนนี้มีประชาชนประมาณ 29% ที่ใช้รถจักรยานเป็นประจำ โดยมีสัดส่วนการเกิดอุบัติเหตุอยู่ที่ 218 ครั้ง ต่อประชากรที่ปั่นจักรยาน 100,000 คนครับ อันดับ 3 คือเมืองแอนเวิร์ฟในประเทศเบลเยียม มีประชากรประมาณ 520,000 คน และมีประชากร 29% ของเมืองนี้ที่ใช้จักรยานปั่นไปทำงานหรือไปทำธุระต่างๆ อยู่เป็นประจำ และมีสัดส่วนการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนอยู่ที่ 1,166 ครั้ง ต่อจำนวนนักปั่นจักรยาน 100,000 คนครับ อันดับที่ 2 คือเมืองมึนสเตอร์ในประเทศเยอรมนี ซึ่งเมืองนี้มีประชากรประมาณ 314,000 กว่าคน โดยมีสัดส่วนจำนวนนักปั่นจักรยานอยู่ในเมืองนี้อยู่มากถึงประมาณ 39% โดยมีสัดส่วนการเกิดอุบัติเหตุในการปั่นจักรยานอยู่ที่ 456 ครั้ง ต่อจำนวนนักปั่นจักรยาน 100,000 คนครับ ส่วนอันดับที่ 1 เมืองหลวงจักรยานโลก หรือเมืองที่เป็นมิตรกับการปั่นจักรยานมากที่สุดในโลกยุคปัจจุบัน นั่นก็คือเมืองอูเทรคในประเทศเนเธอร์แลนด์ ซึ่งเมืองนี้มีประชากรโดยรวมอยู่ประมาณ 1,285,000 คน โดยครึ่งหนึ่งหรือ 50% ของประชากรในเมืองนี้ เป็นคนที่ใช้จักรยานอยู่เป็นประจำ และก็ยังมีสัดส่วนการเกิดอุบัติเหตุอยู่น้อยมาก นั่นก็คือ 280 ครั้ง ต่อประชากรนักปั่นจักรยาน 100,000 คนครับ นั่นแหละครับ การปั่นจักรยานนอกจากจะทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้ว ยังช่วยลดปัญหามลพิษทางสิ่งแวดล้อมอีกด้วยนะครับ ด้วยเหตุนี้เมืองต่างๆของประเทศไทยก็น่าจะช่วยกันส่งเสริมพัฒนาให้เป็นเมืองสวรรค์ของนักปั่นจักรยานกันบ้างนะครับ